ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมเด็กปั้นกุ้งก้ามแดงนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ฟาร์มของพี่รูปหล่อคนเดิมนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ อีกรอบหนึ่ง
บ้านเคฟิตเจนจีมครับผมสาย PBK หรือย่อมาจากเพชรบ้านเข้วครับ
ครับ สายของชัยภูมินะครับ
อยู่ชัยภูมิครับบ้านเข้วครับอยู่ในตัวอำเภอครับผม
ครับ คนที่สนใจติดต่อได้กุ้งติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ เบอร์โทร
ต่อที่เบอร์โทร 0874414515 ครับผม
ครับผม
แล้วก็ Facebook ภาษาไทยนะครับอัตพงศ์จบดีบ้านเคฟิตเจนจีมครับผม
ครับ ก็ตอนนี้เราก็จะมาชมกุ้งกันนะครับ กุ้งสวยๆเลย เราก็เดี๋ยวให้ดู rare item ก่อน <laughs> rare item ครับ นี่ครับ rare item ตัวหลักนะครับ สี
แม่พันหลักครับผม
แม่พันธุ์หลักนะครับ สีสวยนะครับ บอกไว้เลยสวยมาก ตัวจริงสวยมากนะครับ
เดี๋ยวประกบกับตัวนี้ครับ
เดี๋ยวประกบกับตัวนี้ นี่
รอลอกคราบเขาลอกคราบอยู่ครับ
เห็นไหม เดี๋ยวรอเขาลอกคราบครับ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งลอกคราบไปนะครับ สีออกเปลี่ยนนะครับ
บอกเขาด้วย
ก็มาจากอาหารนะครับ อาหารนะครับ เราให้อาหาร อาหารก็ เราก็จะให้เป็นอาหารประมาณไหนพี่ อาหารที่ให้ไปตัวนี้
ให้กุ้งสดครับผม
ให้กุ้งสดนะครับ
แล้วก็กุ้งฝอยต้มเนี่ยครับ
กุ้งสดแล้วก็กุ้งฝอยต้มนะครับ สีเปลี่ยนนะครับ ดูสีก่อนหน้าเขานะครับ
ก่อนหน้าเขาจะดำเมี่ยมเลยตัวนี้
ดำเมี่ยมนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ลอกออกมา อาจจะไม่โชว์ตัวหน่อยครับ อันนี้ก็แข็งแรง กุ้งแข็งแรงนะครับ แข็งแรงดีมากเลย มีแต่ตัวสวยครับ พาชมฟาร์มครับ มาชมอีกครั้ง วันนี้ก็จะมาซื้อเดทพี่เขานะครับ แล้วก็เอากุ้งมาฝากด้วยวันตรุษจีน เห็นไหมครับ สวยนะครับ
หัวล้านครับสวยครับ
หัวล้านนะ สวยนะ ผมบอกเลย สวยจริงๆ ใครอยู่ใกล้ๆ อยากแวะมาดูอยากสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซพี่เขาไว้ให้อีกครั้งหนึ่งข้างล่างคลิปนะครับ ก็นั้นเหมือนจะเห็นไม่ชัดเนาะ วันนี้ก็มาถ่ายใหม่ให้ดูเลย สวยๆทั้งนั้นครับ สวยๆทั้งนั้น นี่ครับ เป็นยังไงครับ เขียนละ
แข็งแรงครับตัวนี้ PD ครับ
แข็งแรง สาย PD นะครับ
PD ครับ PD ชื่อเขา PD
PD ชื่อ PD ครับ ตัวสวยครับ ไปต่อครับ นี่ แก้มสวยๆเลยครับ สีสวยๆเลย แล้วก็หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ ลอกคราบหลายตัวนะครับ อันนี้เพิ่งลอกคราบไป สียังไม่แห้งดีนะครับ แต่สีออกสวยครับ
ตัวนี้ด่างสวย
ด่างสวยเลยนะครับ
ใช้ได้ครับ
สวยงาม ไงครับ เป็นไง วันนั้นเห็นไม่ชัด วันนี้มาถ่ายให้เห็นกุ้งกันใหม่นะครับ ชัดๆไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ลอกคราบหลายตัวนะครับ ไงครับ สวยๆเลยแจ่มๆเลย สีนะครับใครชอบสีแบบไหนนะ หนวดครับตำหนิน้อยนะครับตำหนินี่แทบไม่มีเลยครับถ้าไม่หนวดขาดนะครับ อันนี้ก็ตำหนิไม่มีเลยนะครับหนวดยาวเฟ้ยเลยครับเห็นไหมครับ อันนี้โชว์ตัวแล้วอันนี้ใกล้จะลอกคราบนะครับเม็ดแคลเซียมขึ้นมาแล้วนะครับ ครับ
อันนี้พ่อพันธุ์คอกต่อไปครับใครสนใจก็
พ่อพันธุ์ครับ
มาชมได้ครับกำลังจะมีลงเดินครับตัวนี้ชุน
กำลังจะมีลงเดินนะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
ผมชุนควรครับผม ไอ้ เนี่ยครับ
นี่ครับสวยไหมครับ <laughs> แข็งแรงนะครับดูสีครับเป็นไงครับแก้มขาวด้วยนะครับแก้มขาวด้วย สวยนะครับดูหางนะครับหางสีนะครับ ดูครับโชว์เลยครับ <laughs> สวยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโกสีหลุดนะครับ โกสีหลุดสวยเลยนะครับ นี่ครับ หนวดนี่ยาวครับแข็งแรงครับกุ้งแข็งแรงตัว เราไปดูต่อไปกันครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กหน่อยครับ อันนี้ก็สีสวยนะครับ
ด่างครับตัวนี้
ด่างหัวเอาอินซีหน่อย
น่าจะออกครับใช่ครับน่าจะออกอีซี
ครับ มาครับ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย คนที่อยากได้อยากติดต่อนะครับเฟซนะครับเบอร์
ดีครับ
ที่ให้ไว้เลยนะครับ สวยงามมาก นะครับ อันนี้ก็เพิ่งลอกคราบไปนะครับ มีตัวสวยๆนะครับ อันนี้ก็ลอกคราบไป เป็นไงครับเป็นไง สวยไหมครับสวยไหม นี่ครับแต่ละตัว อันนี้จะเป็นด่างทั้งนั้นเลยนะครับพี่เขียนไว้ด่างนะครับ
ตัวนี้ครับ สวยมากครับตัวนี้ชอบครับ
สวยมากตัวนี้ พี่ก็ชอบมากเลยนะครับตัวนี้
น่าจะเป็นพ่อพันธุ์หลัก
นี่ครับชูกล้ามด้วยครับ ชูกล้ามใส่ด้วยนะครับเป็นไงครับ สีสวยครับ แข็งแรงครับแข็งแรง ดูครับดูข้างหลังเขาเป็นประมาณนี้นะครับ ครับตัวต่อไป นี่นะครับ แล้วจะเป็น สีใสๆอย่างนี้เพิ่งลอกคราบหรือเปล่า นี่นะฮะ ลูกโกดนะครับที่กำลังเติบโต อันนี้ก็สีสวยนะครับสีสวย ออกด่างมาเลยนะครับ แก้มขาวเลยนะครับ มางามๆเลยนะครับ ครับ อันนี้เป็นฝั่งโกดเริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้สายพี่แกเขาเองนะครับ อยู่ชัยภูมินะครับ เห็นไหมครับ PBK นะครับ สายพี่เขาเองนะครับ สายของชัยภูมินะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่ไข่นะครับเพราะนั้นไม่ได้ถ่ายให้ดู กำลังรอขับไข่นะครับ ไข่เริ่มมาแล้วนะครับ ฟูฟงเลย เดี๋ยวไข่ ขับไข่แล้วมีลูกกุ้งเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ก็ ทักเฟซไปคุยกับพี่เขาได้นะครับ อันนี้ก็ตัวใหญ่หน่อย นะครับ สีสวยๆแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเขานะครับ เริ่มโตแล้วนะครับ สีสวยครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกกุ้งนะครับ
สายดำครับ
อันนี้ลูกกุ้งสายดำนะครับ สายดำ เห็นสีไหมครับ เห็นสีไหม ออกสวยๆเลยครับ สวยๆงามๆเลย ครับ
ตัวนี้
ทีนี้ก็จะมาดูตัวนี้
ในทิมอีกตัวครับ
rare item ครับ เห็นไหมครับ rare item ด่างสวยๆเลยครับ สวยงามมาก ตัวจริงสวยครับ สวยกว่าในรูปในคลิปอีกนะครับ <laughs> สวยงามนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น เดทนะครับ เป็นเดททักเตอร์นะครับ ครับ นี่เป็นเดท แทบไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเลี้ยงแยกนะครับ สีสวยๆเลย ตัวใหญ่ๆ สีสวยๆเลยนะครับ สีสวยมากนะครับเดท ก็วันนั้นผมไม่ถ่ายให้ดูก็มีพี่เขาจะเลี้ยงก้ามแดงไว้ข้างหลังบ้านอีกนะครับ ก้ามแดงก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อย ก้ามแดงนะครับ <laughs> เยอะครับ พี่เขาเลี้ยงทุกอย่างครับ คนที่สนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรก็ตามคลิปเลยนะครับ แล้วก็ลิงก์เฟซเดี๋ยวผมให้ไว้อีกทีนึงนะครับ ใต้คลิป ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ